เออบลูมาแล้วครับผมบลูต้องเออห้าตัวเลย ง่า สุดยอดครับคุณผู้ชม เอาละครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน game Jurassic World นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสวนสนุกใน Sandbox นะครับผมเป็นสวนสนุกที่อ่าสร้างได้ด้วยเงินที่ไร้ขีดจำกัดนั่นเองนะฮะผม ก็ใครที่จำสถานที่แห่งนี้ได้นะฮะสถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นลานประลองมวยนะฮะเคยถูกแบบว่ามีไดโนเสาร์มาสู้กันหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะครับผมไปดูได้เลยประมาณสองคลิปที่แล้วมั้งที่ผมได้ทำไปเอ้ยทุยทำไปนะผมทำไป <laughs> พูดภาษาเหนือก็มานะผมโอเคซึ่งในคลิปนี้นะผมผมก็ไม่ได้จะพาไดโนเสาร์มาสู้หรอกแต่ว่าผมจะมาสร้างไดโนเสาร์เพิ่มนะผมซึ่งตอนนี้ผมได้อ่าไปเล่นในโหมดอื่นนะผมแล้วก็ปลดล็อกไดโนเสาร์ตัวอื่นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ไดโนเสาร์พันธุ์อื่นมาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเอามาเลี้ยงในโหมดนี้นะครับผมซึ่งไดโนเสาร์ที่ผมจับมาได้นะครับผมก็มีชื่อว่าโวโลซีแรปเตอร์นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีทีเล็กด้วยนะครับผมแล้วก็สไปโนซอรัสนั่นเองนะฮะสองอ่าสามสายพันธุ์นี้นะฮะผมเป็นสามสายพันธุ์ที่เรียกได้เลยว่าเป็นไดโนเสาร์ระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผมอุตส่าห์แบบว่าเล่นมาจับมาได้นะครับผมในที่สุดเราก็ได้ไดโนเสาร์ระดับที่แบบว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะฮะน้อยคนนะที่จะไม่รู้จักนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสร้าง กรงของ Velociraptor ก่อนแล้วกันนะฮะในคลิปนี้เราจะมาดูกันวิธีการสร้างกรงของน้อง raptor จะเป็นยังไงนะฮะผมโอเคกรง raptor นะครับผมโดยทั่วไปแล้วแน่นอนครับพื้นฐานของกรงไดโนเสาร์ก็ต้องมีแอ่งน้ำเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมจะใช้แอ่งน้ำที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ แต่ก่อนอื่นแป๊บนึงนะผมต้องทำการ ตีถนนก่อนเพื่อที่ผมจะได้สร้างสถานเพาะเลี้ยงไดโนเสาร์นะครับผมแบบว่าสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมา ผมจะสร้างตรงนี้ดีกว่าแต่ว่าตรงเนี้ยผมสร้างตึกแล้วก็สร้างเอ่อแผนกแพทย์เนี่ยมันทับไว้ตรงนี้แล้วไงผมก็เลยคิดว่าจะทุบทิ้งก่อนนะผมเพราะว่าที่จะได้แบบว่าปูถนนเข้ามาตรงนี้ได้และในอนาคตนะผมก็จะปูถนนเข้าไปในโซนนี้นะผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนของน้องทีเล็กนะครับผมหรือไม่ก็น้องสไปโนนะครับผมหรือว่าหรือไม่ก็น้องทีเล็กกับน้องสไปโนอยู่ในโซนนี้ด้วยกันเลยนะฮะส่วนโซนนู้น โซนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโซนของไดโนเสาร์พันธุ์อื่นนะครับผมผมต้องไปเล่นในหมวดอื่นให้เสร็จซะก่อนนะแล้วค่อยกลับมาสร้างใหม่นะครับผมโอเคแต่ก่อนที่เราจะสร้างกรงของน้องแรปเตอร์นะฮะผมจะมาอัปเดตสวนสนุกแห่งนี้ก่อนนะฮะผมก็หลังจากที่ผมให้ไดโนเสาร์เนี่ยมาทำการสู้กันนะฮะก็ทำให้แบบเสียหายไปเยอะเลยนะฮะต้องแบบต่อเติมอะไรกลับมาเหมือนเดิมนะผมยังดีที่ผมเอ่อในครั้งนั้นผมถ้าใครจำได้นะผมจะ save เกมเอาไว้นะครับผมก็ยังดีที่เราไม่ต้องแก้ไขอะไรเยอะนะครับผมสำหรับผมนะผมว่ามันเริ่มลงตัวแล้วแต่ขาดอยู่แค่อย่างเดียวผมรู้สึกติดติดตรงอย่างเดียวเลยคือถนนตรงนี้แหละถนนมันรู้สึกว่ามันจะยาวไปหน่อยนะ เนี่ยมันจะยาวไปหน่อยรู้สึกว่า สงสารแบบคุณเอ่อคนที่เข้ามามันแบบเดินไกลไง แต่ว่ามันก็ยังดีอย่างหนึ่งคือยังมีกรงไดโนเสาร์แบบว่าให้ดูระหว่างทางอะไรอย่างนี้นะครับผม พวกห้องน้ำอะไรอย่างนี้ตามข้างทางนะฮะเผื่อแบบใครปวดขี้ปวดเยี่ยว แล้วแบบห้องน้ำด้านหลังห้องน้ำก็เป็นกรงไดโนเสาร์ด้วยนะอือหือ มันจะเหมาะหรือเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไรฮะบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีความสวยงามแต่อย่างใดอัลโลซอรัสก็กินแพะเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมต้องทำการสร้างแพะขึ้นมาเพิ่มก่อนนะฮะในสวนสัตว์ในแห่งนี้ส่วนมากก็จะทำการเพาะเลี้ยงไดโนเสาร์กินเนื้อเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผม ไดโนเสาร์กินพืชไม่ค่อยจะเอามาสักเท่าไหร่ แต่จะพยายามสร้างดูแล้วกันนะครับผม ผมก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยผมกะใช้โซนนู้นแล้วแหละเนี่ยไอโซนเนี้ยเป็นโซนไดโนเสาร์กินเนื้อนะไอ้ไม่ใช่โซนไดโนเสาร์กินพืชนะครับผม อ่าเพราะว่าไดโนเสาร์กินเนื้อมันเยอะแล้วยังไม่มีไม่ค่อยมีไดโนเสาร์กินพืชสักเท่าไหร่นะครับผมก็อัปเดตนะผมตรงนี้ผมก็ได้สร้างพวกเอ่อห้องน้ำแล้วก็โรงแรมร้านอาหารตรงนี้นะครับเพราะว่าเผื่อคนที่เดินมาเขาเดินทางมาเหนื่อยนะครับผมก็ขี้เกียจแบบว่ากลับไปนะผมก็เลยสร้างตรงแผนกนี้เพิ่มนะครับผมมันก็มีเยอะนะเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะครับผม ว่าแล้วก็ ตอนแรกผมจะสร้างโรงแรมด้วยแหละแต่ว่าโรงแรมมันใกล้กรงไดโนเสาร์เกินไปนะครับผมผมเลยคิดว่าจะหาโรงแรมตรงจุดอื่นก่อนได้นะแต่ว่ามันติดไอ้นี่ไปหน่อยนั่นเองติดแผนกไอ้นี่วิทยาศาสตร์ไป ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ เราเน้นแบบว่าความเอ่อสุขสบายนะผมความสวยงามนี่ <laughs> ติดลบนะ <laughs> เน้นความสุขสบายเป็นหลักนะผมในอนาคตผมมี คอนเทนต์สุด Exclusive ที่จะทำอยู่แล้วนะฮะผมอยากทำมานานแล้วล่ะคอนเทนต์นี้นะฮะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นภาคแรกนี่คือผมยังเล่นไม่เป็นไงก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำนะครับผมแต่ในภาคนี้ผมพอจะเป็นแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะผมก็ได้ติดตรง Ranger Post ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมให้พวกหน่วย Ranger นะฮะมาทำการเอ่อคอยสำรวจค่า status ของพวกไดโนเสาร์มีพิษนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วก็มีบางตัวแต่ว่าทุกตัวก็อยู่ด้วยกันดีนะครับผมอยู่ได้ดี อันนี้ก็เป็นกรงของคาโนซอรัสนะผมก็อยู่ปลอดภัยนะฮะอาหารก็หมดแล้วเช่นกันกูเติมอาหารก่อนเลยอาหารน้องก็ยังมีอยู่นะครับผมยังแบบว่าค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบอ่ายังมีอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ก้อนเนื้ออ่าอันนี้ก็แพะ กรงแพะนะฮะก็คอยแบบว่าหมุนเวียนอาหารมาเติมเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องกลัวว่าคาโนจะอดตายนะฮะไม่อดตายแน่นอนครับผมโอเคมาเพื่อการเสียเวลานะครับผมหลังจากที่ผมอัปเดตในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มโอเคลงตัวแล้วนะฮะแต่ขาดแค่ความสวยงามเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรช่างหัวแม่งนะฮะ <laughs> ช่างหัวมันนะครับผมโอเคมาเราจะมาสร้างกรงก่อนเลยนะครับผมกรงแรปเตอร์อันดับแรกเลยนะฮะต้องมีแอ่งน้ำก่อน แอ่งน้ำผมใช้แอ่งน้ำไม่ใหญ่มากนะฮะใช้แอ่งน้ำเล็กๆก็พอแล้วนะครับผมอ่า นะฮะยาวๆประมาณนี้นะครับผมแรปเตอร์นั้นจะชอบแบบเป็นต้นไม้ใหญ่สูงๆนะครับผมแล้วก็หญ้าสูงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ปูไป ตรงนี้ด้วยนะฮะผม อันนี้ก็กบไป นะฮะ แล้วก็ปลูกพืชทับตรงนี้ไปเรื่อยนะฮะผมอ่ายาวๆไป โอเคกรงแรปเตอร์นะครับผมก็จะไม่ใหญ่มากนะฮะก็ค่อนข้างเล็กอยู่เพราะว่าแรปเตอร์นี่ผมก็จะเลี้ยงสักประมาณห้าตัวได้นะครับผมประมาณห้าตัวถ้าตามในหนังนะในหนังจะมีพวกอะไรนะบีบลูเอ็กโคเดลต้าชาลีสี่ตัวไม่ใช่หรอวะห้าตัวมาจากไหนวะเนี่ยห้าตัวแถมฟรีแล้วกันนะผมโปรโมชั่นพิเศษ <laughs> แถมฟรีก็ได้นะโอเคเอาละมาสร้างกันเลยแล้วกันนะฮะ สร้างได้อยู่อ่าสร้างได้อยู่ครับผม อืมเรียบร้อยครับ อ่าปูเรียบร้อยโอเค ทีนี้ ก็ก้อนหินแล้วก็ก้อนเนื้อนะครับผม ขาดไม่ได้เลยก้อนหินผมชอบมากเพราะว่าพอตกแต่งด้วยก้อนหินแล้วมันดูแบบว่ามีอะไรที่แบบหลากหลายดี <laughs> นะฮะ เป็นอะไรแบบว่าที่ผมแบบมันขาดไม่ได้เลยสังเกตดูดีๆนะผมเวลาผมสร้างกรงสวนอ่าไดโนเสาร์เนี่ยผมจะต้องมีก้อนหินเป็นหลักด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกมันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติอ่ะเออพอถ้าเกิดกรงไหนไม่ค่อยมีก้อนหินเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ โอเคต่อไปก็เนื้อนะครับผมขาดไม่ได้เลยไดโนเสาร์กินเนื้อก็ต้องมีเนื้อด้วยนะฮะตอนนี้ผมได้ปลดล็อกเอ่อเนื้อแพะนะครับผมที่แบบล่ามโซ่เอาไว้นะครับผมแต่ผมคิดว่าผมไม่อยากล่ามโซ่น้องแพะนะฮะผมอยากให้น้องนั้นแบบว่าวิ่งหนีไดโนเสาร์กินเนื้อแบบทุรนทุรายนะครับผมแบบเอาชีวิตรอดนะมันดูแบบมีสีสันดีไอ้เหี้ยยิ่งพูดกูยิ่งแบบโรคจิต เหมือนโรคจิตยังไงก็ไม่รู้ปิดน้ำเลย เดี๋ยวสร้างเอ่อต้นพืชเอ้าเดี๋ยวลืมลืมลืมเลยลืมเลย เดี๋ยวสร้างต้นพืชด้วยนะฮะ โอเค เสร็จโอเคต่อมาก็ได้เวลาเผยโฉมโวโลซีแรปเตอร์แล้วนะครับผม เอาละ ในเวลาสร้าง เดี๋ยวดูซิผม modify อะไรได้บ้าง อ่าสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับผมมีหลายลายนะครับผมนี่มีลายเขียวเทาแดงนะครับผมลายก็มีลาย blue ด้วยครับผมนี่ skin blue นะครับผมอ่า เราจะได้เลี้ยงไดโนเสาร์ blue นะครับผมเดี๋ยวต้องไปเรียกโอเว่นมาแล้วโอเคครับก็ก็มีหลายลายนะครับผมมีลายเอ่อขาวดำนะครับผมลายเอ่อเทาฟ้านะครับผมลายดำลาย ที เอ็ม บี ลายเสือลายพาดกรลายไม่ใช่และหลังๆนี่ไม่ใช่เอาลาย blue แล้วกันนะผม ลาย blue ไปทีนี้เราจะมาสร้างกันเลย yeah let's go สักหกหกสี่ สี่ห้าหกโอเคได้แล้ว นักวิทยาศาสตร์สองคนพอนะฮะ สร้างห้าตัวจัดไปครับคุณผู้ชมเอ้ยยังไม่ได้สร้างประตูเลยนี่ว่าเออลืมสร้างประตูเฉยเลยเดี๋ยวขอสร้างประตูแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ประตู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 ตรงนี้แล้วกันนะฮะโอเคปูถนนไปด้วยนะรถจะได้แบบวิ่งผ่านได้สบายหน่อยอ่าได้ดีกว่าคุณผู้ชมครับโอเคตัดมาได้นะฮะเย้ modify เรียบร้อยโอเคมาเลือกไข่กันดีกว่า มีไข่ต้องใช้ไข่หกฟองเลยเหรอ ไม่ถึงไม่จำเป็นเอาห้าฟองก็พอ ห้าฟองก็พอแล้วคุณผู้ชมครับโอเค อ่ะ จัดไปห้าฟองความจริงมันได้หกฟองนะแต่ว่าผมเอาแค่ห้าก่อน แล้วก็อันนี้ ต้องใช้หมอจำนวน status ห้านะครับผมพออยู่แล้วนะครับผมผมให้หมอนั้นได้ไปฝึกวิทยายุทธมานะครับมีการศึกษาเพิ่มแล้วความรู้เต็มเปี่ยมไปด้วยอ่ารอยหยักเพียบบอกเลยว่าสร้างได้เกือบทุกตัวนะครับผมเพราะเหลือแค่ผมต้องไปปลดล็อกไดโนเสาร์มาเพิ่มนะฮะอยากจะขยายตรงนี้เพิ่มนะเนี่ยโอ้โห มันมันถมได้ป่าวะโอเคครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่หนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีนะฮะ รอสักครู่หนึ่งเราจะได้เผยโฉมเวอร์ซิแรปเตอร์แล้วนะครับผม skin น้องบูหมดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยตอนแรกผมกะว่าจะอุ้ยยกเลิกได้ไหม ยกเลิกทันไหมวะไม่น่าทันแล้วอะ โอ้ my goodness ยกเลิกไม่ทันแล้วโอ้ยผมสร้าง skin น้องบูมาทั้งห้าตัวเลยว่ะ เวรกรรม ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะโอเคบลูห้าตัวก็ได้อยู่โอเว่นคงจะไม่สับสนเท่าไหร่ อู้ตอนนี้อ่ะคนเริ่มเข้ามากันแล้วครับผมเยอะแล้วนะฮะเยอะกว่าเมื่อ part ที่แล้วเยอะเลยนะเนี่ยดูดิ ทยอยกันมาเพียบ ลูกหลานเลนลนแล้วแพะออกไปแพะวิ่งออกไปข้างนอกโอ้โหเอ้ยโอ้โหปลอดภัยแล้วนะจ๊ะเจ้าแพะเจ้าเป็นอิสระแล้วไม่ต้องถูกไดโนเสาร์กินแล้วนะฮะ อ่าเสร็จแล้วนะฮะโวซิแรปเตอร์ได้แล้ว ได้เวลา ทุกท่านที่รอคอยใครที่ชอบโวซิแรปเตอร์ตอนนี้น้องบูได้เผยโฉมแล้วยูฮู จัดมา แอบลูมาแล้วครับผมบลูต้องเออห้าตัวเลย ง่า สุดยอดครับคุณผู้ชม มาเพียบ อ่า
Everyone knows I have a soft spot for this dinosaur,
ยังไงอะโอเว่นมาเองเลยครับผม
Velociraptor, and they get a bad
นี่ครับผมแรปเตอร์ที่เราเห็นในหนังนะฮะ skin นี้เลยใช่ไหม อ่า น้องบลูมาเอง หน้าตาก็เป็นไงฮะลายเหมือนเลยนะฮะ จะมีน้องอาเวอร์ซิแรปเตอร์นี่คือจะมีจุดเด่นอยู่ที่อ่าตรงที่ขาของน้องเขาจะมีเล็บที่ใหญ่นะครับผมซึ่งเอาไว้ในการกรีดเนื้อของพวกเหยื่อนะครับผมอ่าซึ่งเวอร์ซิแรปเตอร์เนี่ยจะมีหัวสมองที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ฉลาดมากด้วยนะฮะมันจะค่อนข้างเอ่อสามัคคีกันนะครับผมสามัคคีเลยแหละในเรื่องการล่าเหยื่อนะฮะมันจะล่าเหยื่อกันแบบว่าเป็นระบบมาก อุ้ยโนโนอุ้ยมีเริ่มเริ่มเริ่มทะเลาะกันทะเลาะกันมีตีกันด้วยนะฮะมีหยอกกัน โอ้โหหยอกกันเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับผม เอาละไหนๆก็ในคลิปนี้เราจะเน้น raptor เป็นหลักนะฮะ ลองขับรถไปดูหน่อยดีกว่าอ่าบังคับรถเองเลยคุณผู้ชมครับไปดู raptor แบบใกล้ชิดนะฮะผมเฮ้ยหลบหน่อยหลบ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 เออนั่นแหละหลบไปหลบไป เปิดกรงหน่อยสินั่นแหละ เอาละครับผมตอนนี้เราได้มาอยู่ในกรงของ raptor เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ๊ะ raptor อยู่ไหนวะ หา raptor ไม่เจอเช้าแล้ว นะอ้าวนี่ไงเจอแล้ว สวัสดีจ้า ไหนดูหน่อยสิขอส่องกล้องหน่อย ห้ามมอง อ่ะเช็คค่าสถานะ โอเค comfort เต็มร้อยนะฮะแล้วก็ชีพจรก็เต็มร้อยเช่นกันนะฮะ บอกได้เลยว่าอยู่ดีนะครับผมเฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่บลูนี่ว่า เอาวิ่ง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 อ๋อล่าล่าแพะล่าแพะเฮ้ยล่าแพะคุณผู้ชมครับไหนไหนไหน นี่นี่นี่เดี๋ยวใกล้ใกล้ โอ้โห แชะเข้าให้ ได้แล้วจังหวะการล่าแพะนะฮะ โหทั้งเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างไวนะ raptor เนี่ย บอกเลยว่าเป็นไดโนเสาร์ที่แบบล่าเหยื่อทั้งแบบว่าสามัคคีแล้วก็ไวด้วยนะฮะแล้วตัวอื่นน่ะไอตัวนั้นไม่ใช่บลูนี่หว่า มันมีจ่าฝูงใช่จ่าฝูงจ่าฝูงเราคือบลูนะฮะบลูที่แท้ทรูอยู่ไหนวะ เยอะลดความลดความ <laughs> ลดความทำเป็นเนินสูงไปหน่อยเฮ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โคตรใกล้ ใกล้จัดเลยใกล้จัดเลย ไหนสแกนดิ ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวจ่าฝูง เอ้าไปไม่ได้ ตรงนี้ ผมปลูกป่าเยอะไปหน่อย มันน่าจะอยู่ข้างในนี่แหละครับผู้ชมครับ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าป่ามันทึบเกินไปไหนตัวเนี้ยเออนี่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 ตัวที่สามนี่เจอแล้ว โอเคสแกน โอเค นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอะ เย้ย ตกใจหมดเลยโอ้โหวิ่งมาแล้วคำราม นี่ถ้าเป็นเลือกในหนังนี่คือเราโดนตะปบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือมันไม่เลือกหน้าเลยเนี่ยมันตะปบเราเลยเนี่ย นี่ไกลชิดเลย สุดยอดครับหันหลังมาหน่อย หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามา เอาไปซะแล้วหันตูดหนีเลย นั่นก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นผมเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในป่า เอ้ยนี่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 มันกินเหยื่ออยู่ อ่าช็อตนี้เลยครับผู้ชมครับ โอ้เนื้อสดๆครับผม บอกเลยว่ามีทั้งแบบว่า เนื้อแบบมีชีวิตอยู่แล้วก็เนื้อแบบเป็นก้อนเนื้อธรรมดานะ กลัวว่าน้องเขาจะเหนื่อยในการล่านะฮะก็เลยเอาเนื้อแบบ แบบสำเร็จรูปนะครับผมมาให้กินเลย <laughs> ประเคนเลยนะฮะไม่ต้องออกล่าให้เหนื่อย มีห้าตัวอีกสองตัวก็น่าอยู่ในป่าแหละครับผมแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะฮะโอเคการทัศนศึกษาของ Jurassic World ในกรงแรปเตอร์ก็จบแล้วนะฮะ ไปกลับ แต่ก็เนี่ยแหละนะฮะ ประมาณนี้กรงแรปเตอร์ ซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสร้างกรงสไปโนกับทีเล็กนะครับผม แต่ว่าต้องไปศึกษาก่อนว่าสภาพกรงของน้องทีเล็กกับสไปโนเนี่ยต้องสภาพกรงเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวต้องขอเวลาไปศึกษาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้าไม่นานนี้เองฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ถ้าอยากให้มีคลิปต่อต่อไปนะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และเน้นอันนี้ต้องเน้นเลยนะครับผมต้องกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย Here we go อู้เสืออู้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 กากาอู้เสือเสือข้างหลังมึงอะ แย่เสือมาแล้วพกเพลิงเออ เสือว้ายโอ้